แกกูไม่รู้
กายคิดว่าแซลมอน
แซลมอนกูขอโทษแล้วกันกูขอเอามึงออกก่อนอะถ้าเป็นกายก็ว่าอีกอย่างถ้าเป็น
ชัวร์ เออกายไม่เป็นหรอกกายเป็นคนดีอยู่แล้วไงกายพูดตามความจริง ถึงกายจะเป็นแค่เล่นเกมนะ
ไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้กูขอกายสักทีก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โหพูดอย่างนี้ขอกายสักที
คือถ้าจะบอกไอ้กายมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะอย่างไอ้ตอนเมื่อกี้ที่ไปแก้ sabotage ไอ้กายมันยังเดินไม่รู้ทางเลยมันยังเดินชนเลยมันจะไปภาษาอะไรกับมัน
มันดูไม่ได้มันดูอย่างนั้นไม่ได้
เปิด
เอาไปแพ้ก็แพ้ไปเอาไซมอนเนี่ยเอา
เออเอาไซมอนออกก่อนละอะ
ไปกายไป
พอกูฆ่ามึงเสร็จอะกูปิดไมค์กูร้องเพลงอยู่คนเดียวอะ บางคน
เฮ้ยแต่ตายคนแรกได้เป็นนั่นเว้ยการเดียน
ใช่หรอ
คุ้มครองคนอื่นได้แต่กูไม่เคยคุ้มครองใครเลยกูทำ quest
ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะผมก็จะมาเล่นเป็นเกม Among Us เนาะ ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะเกมนี้หลายคน อาจจะรู้จักแล้วนะ หรือบางคนก็อาจจะแบบยังไม่รู้จักนะคือมันเป็นเกมลักษณะแบบจับผิดเพื่อนนะ ใครแบบเป็นฆาตกรอะไรแบบนี้นะประมาณนี้นะแต่ผมคิดว่าเกมนี้มันดังอยู่นะ ดังช่วงหนึ่งแหละ
ตายแล้วเหรอ
เจอที่ไหน
โคตรไว
ตรงออกซิเจนนี่แหละ
ห้องอะไรนะ
อะไรนะ
กูยังไม่ได้ออกจากที่เดิมเลย
ตรงออกซิเจนใช่ปะถ้าตรงออกซิ
ออกซิเจนมันคือตรงไหนอะ
ถ้าออกซิเจนบนก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ด้านล่างมี3คนมีไอ้ปุ๋ยมีกูแล้วก็มีไอ้กาย
เดิน
กูกับไอ้กาย
เดินผ่านกายตรง locker room อะ
คือกูยังไม่ได้ออกจากห้องเดิมเลยอะ
ใช่
ข้าไม่รู้ว่ากายตัวจริงหรือเปล่า
ห้อง launchpad อะ
ห้องที่มันเป็นต้นไม้อะ
เออเมื่อกี้ขึ้นไปบนต้นไม้อะ
ใครอยู่บนต้นไม้
ใช่
แล้วพอออกจากตรงนั้นมาออกจากหน้านั้นอะก็เห็น
ใคร
ก็เห็นไอ้บีมตายไง
ใครว่าอยู่ไหนอะ
ก็อยู่กับต้นไม้อ่ะอยู่กับอีกสองคนอ่ะอยู่กับป่าอยู่กับอีกคนนึงอ่ะ
ม่อน
ฮะ
มึงแก้อยู่กูเห็นไล่ปาดอ่ะต่อหน้าต่อตากูเลย
ใช่เหรอ
เอ้ยชายเยอะ
ปาดคอไอ้บีมอ่ะ
ชายอยู่
เดินผ่านไอ้กาย
ไม่รู้นะกูแก้อยู่ไม่รู้ว่ามันใช่ไหม
ได้
ใช่ไหมม่อน
กูกำลังแก้อยู่แต่กูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
กูเห็นตัวมึงนิ่ง
ได้โอเคโอเค
กูกำลังขึ้นไปพอดีและไอ้ปาดขยับแม่งปาดคอต่อหน้าต่อตากูเลย
โอเค
อยู่
โอเคผมก็ได้โหวตไปแล้วนะ มีคนโหวตผมด้วย
โอ้เต็มกราฟ
ไอ้เหี้ยเห็นกูเป็นคนยังไงวะโหวตกูอะ
เป็นคนแบบเมื่อกี้
คนตอแหล บางคนสัวจัง
เกมนี้ก็ต้องเน้นการทำ quest ด้วยผม
สรุปก็คือกูยังทำ quest ห้องนั้นไม่เสร็จ
ผมก็ยังทำไม่เสร็จนะ quest นะ อันนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะผม เพื่อนประมาณ11คนนะ ตอนแรกเล่นกัน แต่แบบมี2คนไปนอนนะ ก็เลยแบบ เอาแบบ
ตัวดีเพื่อน
เอาเกมที่มันดูสนุกอ่ะ เอามาเล่นนะ เอามาลงให้คนดูเห็นนะ แต่ไม่รู้คนดูจะสนุกกับผมหรือเปล่านะ quest นี้มันทำยังไงวันนี้ทำ quest ไหนไม่ได้ไปทำ quest อื่นก่อนนะ แต่ผมก็ลงให้คนดูเห็นนะ เกมนี้เราก็มีกันอยู่กี่คนนะ9คนนะ โอเค เดี๋ยวเราตามหา quest นะ จริงๆ เปิดแผนที่หา quest ก็ได้นะ แต่ผมจะแบบยังไม่เคยเล่น Among Us ไง เคยเล่นผ่านๆนะ ผมก็ยังแบบอยากจะเดินสำรวจแบบให้คนดูได้เห็นนะ แล้วก็ให้ตัวเองได้เห็นด้วยแหละ ตรงนี้มันจะมีคนอยู่นะ
เฮ้ยทำไมแท้มันขึ้นช้าจังวะพวกมึงได้ทำกันไหมเนี่ย
เหลืออีกบานเลยเว้ย
ตรงนี้มี quest ให้เราทำนะ โอเค เนี่ยคนดู quest มันทำง่ายนะเกมนี้ มีเสียงดังว่าต้องไปตามลูกศรปะ ยังไงก่อน โอเค เสียงหายดังไปแล้ว ผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนจับผิดผมได้มั้ง ว่าผมก็แบบไม่ใช่ฆาตกรไง
ไอพีมเป็นไรอ่ะ
เป็น engineer
ใช่หรือเปล่า
กูมี quest สแกนด้วยจะดูป่ะ
เห็นโดดท่อออกมา
ไม่ก็รอมึงก็รอให้มึงดู กูเห็นมึงจะทำ quest กูรอให้มึงทำ quest เสร็จแล้วกูก็โดดให้มึงดู แล้วก็ถ้าไม่เชื่อก็
กูทำ quest เสร็จกูเห็นมึงโดดออกมาจากท่อกูก็วิ่งหนีแล้วกูวิ่งหนีแล้วอยู่ทำไมล่ะ
ก็มี quest สแกนด้วยจะไปดูว่า
บอกว่าอยู่กับยัมมี่อยู่กับไซมอน
เมื่อกี้ก็อยู่ด้วย
กูไปแก้ข้างบนอยู่ กูเห็นไอ้เฟิร์สไม่น่าใช่
กูอยู่
วิ่งขึ้นไปจะไปแก้
คนเดียว
แต่ไอ
กูสองตัวมันน่าจะฆ่ากูเลยถ้ามันเป็น
ไม่ไอพีวิ่งตามข้าขึ้นมาเว้ยพีมุดท่อแล้ววิ่งตามขึ้นมาเว้ย
ไอ้กูเดินมากดกูเดินมากด
ท่อแล้ววิ่งตามขึ้นมา
แม่งโคตรน่ากลัวเลย
หลอก
เอ้ยไม่แต่ว่ามันไม่น่าเป็นหรือเปล่ามันมุดท่อในห้องที่มันมุดท่อมีไอ้ปุ๋ยอยู่
กูมาแก้ไอ reactor กับไอปุ๋ยกับไอไซมอนใช่ปะล่ะแล้วทีเนี้ยกูก็รอตอนแรกก็จะรอไอ้ปุ๋ยอ่ะดูก่อนแต่ไอ้ปุ๋ยมันทำ quest อยู่เห็นมึงมากูก็เลยรอมึงทำ quest เสร็จแล้วกูก็โดดท่อ
ข้าไปกด quest เว้ยแล้ว quest จะบังจอข้าไว้ไงพอข้าเปิดเสร็จปุ๊บไอ้นี่โผล่มาจากท่อเลย
แล้วก็ถ้าไม่เชื่อก็มี quest สแกนอยู่ก็ไปดู quest สแกนกูกับกูก็ได้
กูว่าพีไม่น่าใช่เพราะว่าไอพีมันมีโอกาสที่แบบจะฆ่ากูได้อยู่ แต่กูไม่รู้ว่ามันอาจจะแบบเห็นคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่ไม่มีใครบอกว่าตัวเองเป็น engineer ใช่ไหมหรือ engineer ตายไปแล้ว
อู้เนี่ย engineer ไอ้สัตว์
ไม่ถ้าเกิดว่าไอบีมันก็เป็น
engineer ตายไปแล้วไอ้
ถ้าแบบพวก engineer มันตายไปแล้วไง
เป็น impostor
กูมีอันนี้
skip
กูมีสแกนมาดูกูสแกนได้นะสแกนตัว
เดี๋ยวกูไปสแกนกับพีเจ
ไอบีมัน impostor เหรอ
skip
อ่า
ว่าไงนะเมื่อกี้ใครว่าอะไรนะ
บีมเป็น impostor เหรอไซมอนบอกอ่ะ
เออบีมเป็นแล้วโดนฆ่าได้ไงวะ impostor ฆ่าเองได้ด้วยเหรอ
ไม่มั่วแล้ว
จริงๆเราเดินตามลูกศรก็ได้นะคนดูเพราะว่ามันเป็น quest ไง จะได้แบบง่ายๆเลยแต่ว่าผมมึนหน่อยไงเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาเล่นเกมแบบนี้นะพอดีเพื่อนชวนกระทันหันนะกระทันหันเลยนะคนดูผมก็เลยต้องมาเล่นนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะทุกคนเล่นเกมให้คนอื่นดูบ้างครับผมไม่ใช่แบบเล่นอยู่เกมเดียวนะ เอาจริงผมก็อยากทำหลายเกมด้วยแหละ แล้ว quest นี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าทำยังไงนะคอมเมนต์กันมาได้ผม
ได้ปะ
ไอ้ quest นะไม่รู้ทำยังไง
พวกมึงนี่
ชวนเล่นเกมแบบกระทันหันกระจานคิดแหละคนดู ยังไงก่อน จริงๆตามลูกศรไปก็ได้นะคนดู ตอนนี้มันเราจะอยู่คนเดียวนะ เอาจริงไม่น่าจะมีใครพูดถึงเรานะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไง ยังไม่เจอคนนะโอเคเจอคนหนึ่งนะ คนดูผมว่าตัวสีแดงไม่น่าจะเป็นฆาตกรปะ คนที่ชื่อว่าเฟิร์สนะ คนนี้ไม่น่าจะเป็นฆาตกรเพราะว่าแบบผมอยู่กับเขาหนึ่งคนไงเนี่ย ก็ตัดทิ้งไปได้เลยครับผม คือเขามีโอกาสฆ่าผมแหละ แต่ว่าเขาไม่ฆ่าไง โอเคเดินกันมา3คนนะ คือเดินกันเยอะเนี่ยฆาตกรก็แบบไม่กล้าฆ่านะ เฮ้ยเหมือนเขาจะโดดลงท่อไปนะ นี่มันจะเป็นปุ่มกดนะปุ่มแบบเช็คคนอะไรประมาณนี้นะ เอาจริงคนดูอาจจะแบบ พูดกันง่ายคนดูอาจจะแบบฉลาดกว่าผมในการเล่นเกมนี้นะ ผมยังดูแบบยังเดินไม่รู้เรื่องอยู่เลยเกมเนี้ย อะไรตรงไหนคือตรงไหนอะไรอย่างนั้นนะ มันให้ทำไง quest นี้ quest นี้นี่เราไม่รู้จริงๆว่ะ
อะไรวะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองยืนกระเป๋าก่อน ไม่โดนฆ่านะ เออไม่ใช่จริงด้วย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะ
ชิบหายแล้วตัวพุบ
โอ้ตายสองเลยเหรอ
เมื่อกี้เดินมาไม่มี
ตัวพุบกูไม่ตายหาไปแล้ว
กายอยู่กับตัวสีแดงอ่ะกายว่าตัวสีแดงไม่ได้เป็นหรอก
ใช่ข้าเดินมาทางไหนวะเนี่ย
อ่านสีเขียวล่าสุดอ่ะ
ข้าเดินลงมาจากข้างบน เจอไอ้กายตรง บอลโคนี่ข้าเจอไอ้ใครวะเมื่อกี้ใครตายเนี่ย ข้าเจอพีเจอยู่ตรงข้างบน cafeteria
อ้าวปุ๋ยออกเกมแล้วเหรอ
ปุ๋ยหลุดปุ๋ยหลุด
ตรงบันไดอ่ะไม่ใช่ตรงบันไดตรงทางเกือบสามเหลี่ยมแล้วอ่ะ ไอ้กายอยู่ตรง balcony แต่ตอนลงมาข้าไม่เจอเว้ย
ทำ quest เสร็จแล้วทำ
มันน่าจะ
quest เสร็จแล้ว
มันน่าจะฆ่าตอนนี่ ตอนไฟดับ
ที่แน่ๆก็คือเฮียคนพุบกูแม่งตายพร้อมกันสองคนเลยเฮียกู เย็ดแม่
ไอ้คนตายมันเป็น engineer ปะเนี่ย
กูบอกอยู่ว่ากูเป็น engineer แล้วกูไปทำสแกนกับไอพีเจไอพีเจสแกนก่อนกูแล้วพีเจก็กูดูกูสแกนแล้วไอ้เฮียปุ๋ย
อีกสองคนน่ะกลายว่าซ้ายขวา
ไอ้เฮียแล้วไอ้สองคนที่นี่แม่งตายแล้วกูใครจะพุบ
จะเป็นซ้ายหรือขวาล่ะ ซ้ายหรือขวาเลยวะ
ซ้าย
ซ้ายหรือขวาเหรอ มันเหลือยามี่กับนั่นใช่ไหม
กายว่าขวาป่ะ
กายไม่น่าได้ฆ่าไอ้นั่นอ่ะไม่น่าได้ฆ่าพีเจบ่อยอ่ะพีเจบ่อย
กายว่าขวาป่ะ
พีเจบัวลอยอ่ะ
เชื่อไหม
ว่าไงเฟิร์สมึงสนใจใครเป็นพิเศษไหมล่ะเพื่อน
มันก็มีแค่สองคนแหละ
ถ้าเจอบีทรูทอยู่ข้างบน
ข้างบนอยู่กับไอพีนะ
ลงมากับไอ้นั่นอ่ะ
ไม่รู้หลังจากที่กูเจอมึงครั้งล่าสุดก็คือสามแยกแล้วกูไม่เคยเจอมึงอีกเลยอ่ะเพื่อนไซมอน
ไอ้ห้องฝั่งขวาไอ้ห้องเขียวอ่ะ
อยู่ไหนนะ
ห้องเขียว
ไอ้ห้องข้างบนอ่ะมันชื่อห้องอะไรวะ
เจอล่าสุดตรงไหนตอนโหวตเลยเหรอ
แอดมินอ่ะแอดมินอ่ะ
เจอตอนโหวตเหรอ
เจอก่อนไฟดับอ่ะ
ต้องโหวตต้องโหวตนะ
ก่อนไฟดับกูไปทำอะไร
เฮ้ยมีคนโหวตกายด้วยเหรอมีปะเนี่ย
ข้าวบีทรูทก่อนแล้ว
โอเค
นัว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 
ไม่น่าใช่วะ ชิบหายแล้วเปล่าเนี่ย
โหเหมือนขี้
ตาย
โอ้โห
เสียงแต่ดังเลยว่ะ อันนี้เราก็แบบเดินกันมาเยอะนะ ผมว่าแม่งตัวขาวเป็นฆาตกรของคนดูเชื่อผมไหม เพราะว่าตัวสีแดงกับตัวตาเขียวๆนี่คือแบบไม่ใช่คนดู ตัวสีขาวนี่ผมไม่ค่อยได้เดินกับเขาเลยนะ
ดีกว่า
ยังไงก่อน โอเคคนนี้ไม่ใช่นะ เดินด้วยแล้วปลอดภัยแน่นอน
ห้อง
ตาเขียวก็ไม่น่าจะใช่นะสำหรับผมนะ เดินกันสี่คนดูดิจะกล้าฆ่าไหม เห็นจะคาตานะถ้าเกิดกดฆ่า เอาแล้ว
เรามานั่งคุยกันดีกว่า <laughs> เรามานั่งคุยกันดีกว่า
เหลือฆาตกรกี่คนวะเนี่ยฆาตกรมันหลุดเหรอ ไม่มีใครมันไม่มีใคร
เหลือสองคนวะ
ถ้าเหลือสองคนมันก็ต้องชนะไปเลย
ถ้าเหลือสองคนมัน double kill แล้วมัน double kill ไปนานแล้วถ้ามันจะทำ
ไม่มันต้องชนะไปเลยป่ะถ้ามันเหลือสองคนอ่ะ
ถ้ามันเหลือสองคนมันชนะไปแล้วเว้ยแต่ทีนี้มันน่าจะเหลือคนเดียวซึ่ง ไซมอนมึงเดินตาม
แต่ว่าไซมอนเพราะว่าพี่มันสแกนใช่ไหมล่ะ คือเฟิร์สไม่น่าจะเป็นหรอก
ไง
พี่ไม่ใช่
เออแล้วเฟิร์สก็ไม่น่าจะเป็นหรอกเพราะเฟิร์สเดินกับกายไม่งั้นเฟิร์สก็ฆ่ากายไปแล้ว
มึงหรือเปล่าไอ้เฟิร์ส
ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะกูไม่ได้อยู่กับมึงอ่ะเฟิร์สกูเห็นแต่ไอ้พี
อ่ะเดี๋ยวนะเองพูดใหม่ดิ
ฮะ
เมื่อกี้มึงอยู่กับกูนี่
ไม่หมายถึงก่อนหน้าเนี้ยกูไม่ได้อยู่กับมึงก่อนหน้าเนี้ยกูเจอแต่ไอพี
ไม่แต่ก่อนหน้านี้ข้าอยู่กับกายแต่ข้าก็ไม่ได้เชื่อใจกายเต็มร้อยหรอกข้าก็ไม่ได้เชื่อใจกายเต็มร้อยหรอก
ทีนี้ฟังกูนะ
เออ
คือถ้าไม่เชื่อใจกายอะนะไม่เท่าไหร่เว้ยแต่คือกูมุดท่อลงมาจากไอออกซิเจนบนลงมายันด้านล่างอะคือมาเจอมึงใช่ป่ะเฟิร์สแล้วคือเจอไอ้กายสามคน แล้วทีนี้ถ้าแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปออกซิเจนอันล่างอันสุดท้ายใช่ป่ะแล้วทีนี้คำถามเดียวก็คือทำไมมึง
อันล่างอะไอไซมอนอยู่ข้างล่าง
เออไซมอนอยู่แล้วทำไมไซมอนไม่กดเพราะอันบนมาเสร็จไปแล้ว
ก็กดอยู่
แล้วมันเหลือ5 วิแล้วมันเหลือ5 วิด้วยประเด็นคือมันเหลือ5 วิ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วมึงเหลือ5 วิคือมึงจงใจยังไม่กดใช่ไหมมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่ก็เฮียนะกูกดดี
ถ้ากดมาควรเสร็จนานแล้วเว้ยเพราะกูเห็นมึงเดินแยกไปด้านล่างนานแล้วเพราะไม่มีใครมากับข้างบนกับกู
แต่อาจจะเป็นกายก็ได้ไงเพราะกายก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะไปกดไง
30 วิสุดท้ายแล้วนะครับ
คุณต้องทำเวลา
งั้นเอาไซมอน
กายก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะ
ไม่รู้อ่ะกูคิดว่ากายอ่ะ
งั้นกูไม่รู้
กายคิดว่าไซมอนชัวร์
ไซมอนขอโทษแล้วกันกูขอเอามึงออกก่อนอะถ้าเป็นกายก็ว่าอีกอย่างถ้าเป็น
เออกายไม่เป็นหรอกกายเป็นคนดีอยู่แล้วไงกายพูดตามความจริง ถึงกายจะเป็นแค่เล่นเกมนะ
ไอ้เหี้ยพูดอย่างงี้กูขอกายสักทีก่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหพูดอย่างนี้ขอกายสักที
เอา
กายสักทีกูรอกดโหวตอีกรอบเลยยืนติดกันแค่นั้นแหละยืนติดกันเอาไว้เดี๋ยวก็รู้แหละใครเป็น
จะโหวตได้ไงวะ
เอ้าอย่างนี้ถ้าเกิดยืนติดกันแล้วฆาตกรมันจะแบบกล้าฆ่าเหรอ
มันก็กด sabotage ไง
อ่ะเดี๋ยวยืนติดกันแล้วก็ได้อ่ะ
อ่ะเห็นไหม
เสียงแต่ดังขึ้นอีกแล้ววะคนดูไม่ต้องแปลกใจนะว่าเสียงผมเวลาคุยกับเพื่อนกับเวลาอธิบายให้คนดูอย่างเงี้ยเสียงมันอาจจะแบบแตกต่างกันหน่อยนะ เพราะว่าแบบผมปิดไมค์ใน Discord นะ เวลาคุยกับเพื่อนก็เปิดไมค์ใน Discord นะ แล้วก็ปิดไมค์อย่างเงี้ยเสียงมันก็อาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึง โอ้แม่งทำ quest ไม่เสร็จเลยคนดู คือมึนมากอะเล่นเกมเนี่ย แต่ก็ยังอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้นะ แต่ฆาตกรเนี่ย เป็นไปได้ยังไงวะคนดู แบบอยู่ลำดับไปท้ายนะแบบไม่ได้โดนฆ่าแบบช่วงแรกๆอะ เพราะว่าเราเล่นกันอยู่ประมาณ9คนเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
วันนี้แหละ ต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องไอ้แค่สี่คนเรา
ต้องเคลียร์
เหลือสองคนนั้นแหละน่าสงสัยอ่ะ
คือเราโหวตไปคนใดคนหนึ่งแบบให้สุดเลยได้ไหมจะได้แบบรู้กันไปเลยอะ
ได้แล้วกายคิดว่าใครอะ
ไอ้คิดว่าไซมอนจะชัวร์
กายคิดว่ากายไม่ก็ไอ้เฟิร์สกูไม่เห็นไอ้เฟิร์สเฉย
คือว่ากายเดินกับเฟิร์สนะครับ
ที่เองไม่เห็นใครเลยเพราะเองไปเดินคนเดียวแล้วไล่ฆ่าหรือเปล่า
ไม่
เองไปยืนแล้วเองไปยืนเกาะกับใครดีกว่าเอางี้ดีกว่าให้เองไม่เห็นใครเลย
ทำ quest ไงกูก็ผ่านไอพีผ่านไอกายผ่านทุกคนอ่ะแต่กูไม่ค่อยเห็นมึงไง
ไม่แต่คือข้าไอพีกับไอกายนี่ข้าเห็นมาตลอดเลยเว้ยก็เลยผ่านช่วยแบบตลอดเลยนะ
คือถ้าจะบอกไอ้กายมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะอย่างไอ้ตอนเมื่อกี้ที่ไปแก้ sabotage ไอ้กายมันยังเดินไม่รู้ทางเลยมันเดินชนเลยมันจะไปภาษาอะไรกับมัน
มันดูไม่ได้มันดูอย่างนั้นไม่ได้
เปิด
แพ้ก็แพ้ไปเอาไซมอนเอา
เอาไซมอนเอาก่อนละอ่ะ
ไปกายไป
แต่ดูดิ กายว่าเซตกายดีกว่าใช่ไหม
ผ่านไอ้กาย
เรียบร้อย
ดินไมโลซินามอน
กายอยู่ของเรา
ไม่ต้นเกมปาดฆ่ากูเหรอไม่ใช่ม่อนเหรอ
จบเกมลงด้วยดีนะ
ใครเป็นอีกคนหนึ่งอะ
ปาด
ไง
ปาดเป็น